ตอนนี้ยังเป็นอยู่ครับยังเป็นอยู่ครับ
ครับคือทางพรรคบอกว่าขอเวลา 2-3 วันในการตรวจสอบสถานะของคุณฟิล์มอะครับ
ครับครับครับ
อันนี้ยินดีที่จะเข้าไปชี้แจงข้อมูล
ยินดีเลยครับยินดีครับยินดีทุกอย่างเลยครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่แล้วครับก็พูดไปหมดทุกเรื่องแล้วครับ
แล้วฟิล์มจะเคลียร์
ขอบคุณนะครับ
หวั่นใจไหมครับว่าจะถูกพรรคขับ
กับพี่หนุ่มไหม
เดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุย
ออกจากพรรคถ้าเกิดว่ามีการตรวจสอบขึ้นมาแล้วถือว่ามีความผิดจริงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่ได้หวั่นใจเลยครับเพราะว่าไม่ได้มีความผิดอะไรแน่นอน
มั่นใจ
ใช่มั่นใจมากๆครับไม่มีแล้วก็ไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย
ครับตอนนี้มีการโทรไปชี้แจงผู้ใหญ่ในพรรคบ้างหรือยัง
ครับ ยังเลยเพิ่งรู้ปุ๊บวิ่งมานี่เลยแล้วก็ยังไม่มีเวลาทำอะไรเลย ครับขอบคุณครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูป
แล้วฟิล์มจะเคลียร์กับพี่หนุ่มสักช่วงไหน
เนี่ยเดี๋ยวผมโทรไป
ไม่ไปเจอเหรอคะ
ก็ต้องไปขอโทษแกครับ
พี่ฟิล์มกล้องนี้นะคะ
ก็เดี๋ยวหาที่สะดวกน่าจะลำลูกกาอะไรครับแถวบ้าน
พี่ฟิล์มค่ะขอกล้องหน่อยหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
พี่ฟิล์มกล้อง